ภายในน่านน้ำในมหาสมุทรบางแห่งในซีกโลกใต้ มีเงาสีดำที่น่าขนลุกซ่อนอยู่ในส่วนลึก สิ่งที่อยู่เบื้องล่างคือเมกาโลดอนที่กำลังตามล่าหาอาหารมื้อต่อไปด้วยรูปร่างหน้าตาที่เหมือนฉลามขาว แต่มีขนาดใหญ่กว่าฉลามขาวที่ตัวใหญ่ที่สุดที่มีการบันทึกไว้ถึงสามเท่า การออกแบบที่น่าเกรงขามได้วิวัฒนาการมาเป็นเวลาหลายล้านปี ซึ่งทำให้เกิดนักล่าตามธรรมชาติขั้นสุดยอดเป็นเวลาหลายล้านปีที่ลักษณะทางวิวัฒนาการที่น่าเกรงขามอยู่ในท้องทะเล โดยที่ไม่มีอะไรจะมากล้าท้าทาย ด้วยประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลม มันตรวจจับเหยื่อได้ภายในระยะ ห้า กิโลเมตร ขณะที่มันกำลังว่ายอยู่เบื้องล่าง มันได้ติดตามเต่าทะเลผู้ไม่รู้อิโนอิเน ซึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ข้างบนอย่างเชื่องช้า ในการเดินทางระยะไกลของมัน เมกาโลดอนไล่ตามเต่าเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเคลื่อนเข้าหาเต่าในเวลาที่เหมาะสมได้มันว่ายน้ำขึ้นไปด้วยความเร็ว สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยตั้งใจจะทำให้เต่าเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยการชนกับมัน เมื่อเข้าใกล้ ประสาทสัมผัสอันชาญฉลาดของเมกาโลดอนก็สังเกตเห็นสิ่งอื่นที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆ มันหยุดการไล่ตามเต่าชั่วคราว และหันไปเผชิญหน้ากับวัตถุอื่นที่ใหญ่กว่ามาก เมกาโลดอนอาจเป็นสัตว์นักล่าทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก ซึ่งสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในน่านน้ำเหล่านี้ต่างหวาดกลัว แต่ไม่ใช่วันนี้ มีสัตว์หน้าใหม่ซึ่งมีชื่อเสียงคล้ายกัน และสูสีกับเมกาโลดอนอย่างมากสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักนี้ตั้งใจที่จะแย่งชิงพื้นที่ล่ากับมัน ผู้ท้าชิงคือเลวีอาธาน ขณะที่เต่าทะเลใช้โอกาสนี้ว่ายน้ำหนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ สัตว์ผู้ล่าขั้นสูงสุดสองตัวก็หันหน้าเข้าหากันจากระยะไกล เตรียมกำหนดว่าใครจะได้ครองตำแหน่งราชาแห่งท้องทะเล เมกาโลดอนครองมหาสมุทรเมื่อประมาณ สามถึงยี่สิบสาม ล้านปีก่อน และมีพวกมันอยู่ในทั่วทุกมุมโลก ในทะเลรอบๆยุโรป แอฟริกา อเมริกา และออสเตรเลียมันเน้นไปที่พื้นที่นอกชายฝั่งเป็นหลัก ซึ่งมีเหยื่อมากกว่า ล่าเต่าทะเล ปลาวาฬ แมวน้ำ โลมา และฉลามอื่นๆ พื้นที่ของมันยาวมาก โดยเดินทางระหว่างน่านน้ำชายฝั่ง และมหาสมุทรตลอดช่วงต่างๆของวงจรชีวิต เนื่องจากอาณาเขตที่พวกมันครอบคลุมใหญ่ขึ้นทุกปี ที่พวกมันอาศัยอยู่ และมีเหยื่อที่หลากหลาย ขนาดของเมกาโลดอนจึงยาวได้ถึง ยี่สิบ เมตร มีฟันที่หนาและแข็งแรง ซึ่งใช้สำหรับจับเหยื่อและกัดกระดูกได้พวกมันมีแรงกัด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลกรัม ซึ่งแข็งแกร่งกว่าของ ที เร็กซ์ เกือบสี่เท่า กลวิธีของพวกมันรวมถึงการซุ่มโจมตีเหยื่อจากเบื้องล่าง ในขณะที่ชนพวกมันให้ยอมจำนน และในการล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ พวกมันก็จะทำให้เหยื่อขยับไม่ได้ ด้วยการกัดที่ครีบ และเมื่อขยับไม่ได้แล้ว ก็กัดเข้าไปที่อก กรามของพวกมันประกอบด้วยฟันซี่แหลม และหยักที่ดูน่ากลัวประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก ซี่ โดยมีความยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร และมีลักษณะเป็นฟันเลื่อยด้านข้าง คู่แข่งของเมกาโลดอนคือเลวีอาธาน ที่มีฟันขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง ซี่ ซึ่งมีขนาดแตกต่างกัน บางก็ยาวไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ทุกซี่เจาะทะลุเป้าหมายได้ ในการเปรียบเทียบ ถ้าไม่รวมงา ฟันเหล่านี้เป็นฟันที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในสัตว์ที่เรารู้จัก แม้ว่ามันจะมีขนาดโดยรวมไม่เท่าเมกาโลดอน แต่ความยาวของมันก็น่าประทับใจพอๆกัน เพราะมันเติบโตได้ยาวถึง สิบเจ็ดจุดห้า เมตร พวกมันส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในซีกโลกใต้ พวกมันเพิ่งถือกำเนิดได้ไม่นานนัก แค่ เก้าถึงสิบ ล้านปีก่อน แม้ว่ามันจะล่าเหยื่อที่คล้ายกับเมกาโลดอน แต่ก็มีกลยุทธ์วิธีการล่าที่แตกต่างออกไป มันไล่ล่าเหยื่อให้เหน็ดเหนื่อยจนหมดแรง และปิดท้ายด้วยการเอาหัวชนแล้วกัดเหยื่อ มันยังมีคุณลักษณะที่ปรับตัวได้ดีกว่าในเรื่องของการโจมตีด้วย นั่นคือสมองที่ใหญ่กว่ามาก เนื่องจากมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลือดอุ่น มันจึงมีสติปัญญาที่เหนือชั้น ทำให้คิดได้เร็ว พร้อมความสามารถในการเปลี่ยนยุทธวิธีในช่วงเวลาสำคัญ เมกาโลดอนพึ่งสัญชาตญาณอย่างเดียว และนั่นก็ใช้ได้ผลมาตลอด สองถึงสาม ล้านปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้มันจะได้ผลไหม แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันหลายล้านปี ในช่วงเวลาที่ยักษ์ทั้งสองนี้อยู่และลาดตระเวนทะเล แต่พวกมันก็มีช่วงเวลาสั้นๆร่วมกันในประวัติศาสตร์ เมื่อพวกมันทับอาณาเขตของกันและกัน พวกมันได้สร้างความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก ถิ่นของเมกาโลดอนที่ไม่เคยมีความขัดแย้งมาก่อนจนถึงตอนนี้ เมื่อพวกเลวีอาธานเข้าใกล้และสังเกตเมกาโลดอนที่ตัวใหญ่กว่ามาก มันลังเลที่จะเข้าโจมตีก่อน เพราะตามปกติทุกอย่างที่มันเคยพบมาก่อน ต่างก็พยายามหลบหนีทันที ซึ่งทำให้เกิดการไล่ล่า แต่ถึงอย่างนั้นเมกาโลดอนก็ไม่เคยหนี สัญชาตญาณของเมกาโลดอนแสดงความมั่นใจออกมามากเกินไป และก็อย่างที่คาด มันก็โจมตีก่อน มันแหวกว่ายด้วยความเร็วเต็มที่ พุ่งผ่านน้ำ เล็งเพื่อที่จะชนเลวีอาธานเลวีอาธานไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำแบบเดียวกัน แทนที่จะหนีและทำให้ตัวเองไร้การป้องกัน ยักษ์ในน้ำทั้งสองตัวพุ่งผ่านน้ำระหว่างทางเพื่อปะทะกัน เมกาโลดอนงงๆที่ศัตรูไม่หันหลังและว่ายหนี แต่มันก็ยังพุ่งต่อ เพราะมันไม่มีเหตุผลที่จะสงสัย ชัยชนะที่จะได้จากวิธีนี้ที่ไม่เคยล้มเหลวมาก่อน เมื่อเมกาโลดอนเข้าใกล้ มันก็ว่ายลงอย่างรวดเร็ว มันเร็วและว่องไวกว่าคู่ต่อสู้ มันเคลื่อนตัวไปด้านล่าง เว้นระยะห่าง เลวีอาธานเคลื่อนที่ได้ช้ากว่ามาก และหมุนตัวได้ไม่ทันเวลา ขณะที่เมกาโลดอนเคลื่อนตัวขึ้นด้านบน และชนเข้ากับท้องที่อ่อนนุ่มของมัน โดยพยายามบังคับให้มันยอมจำนน แต่นั่นก็แทบไม่ได้ผล เนื่องจากขนาดของมัน และเลวีอาธานยังคงหมุนตัวต่อไป แต่มันช้าเกินไปเมื่อมันพยายามจะกัด ด้วยความหวังที่จะงับตัวผู้โจมตีด้วยขากรรไกรอันทรงพลังของมันเมกาโลดอนว่ายหนีจากกับดักฟันนั่น และตอบโต้อย่างรวดเร็ว โดยเล็งไปที่หางและครีบ กัดทีละเล็กละน้อย จากนั้นถอยกลับอย่างรวดเร็ว ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อพยายามหยุดการป้องกันของเลเวียธาน กลยุทธ์นี้ใช้ได้ผล แต่ก็ทำให้เมกาโลดอนเหนื่อย เนื่องจากพลังงานใกล้หมด ถึงอย่างนั้นมันก็พยายามอย่างหนักที่จะพยายามและจบการล่า โดยใช้พลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ โดยคาดหวังว่าการต่อสู้จะไม่ดำเนินต่อไปอีกนานนัก เลวีอาธานนั้นสู้ไม่ได้เลย ความเร็วของฝ่ายตรงข้ามนั้นเหนือกว่ามาก และครีบกับหางที่ถูกกัดอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้มันเสี่ยงเกินไป เมื่อรู้ตัวว่ามีความสามารถเทียบไม่ได้ และต้านทานการโจมตีต่อเนื่องไม่ได้ มันจึงพยายามว่ายน้ำหนี หลบหลีก พยายามอย่างยิ่งที่จะอยู่ห่างจากผู้รุกราน เมกาโลดอนติดตามเลวีอาธานที่อยู่ระหว่างการพยายามหลบหนี โดยตระหนักว่านี่เป็นโอกาสสำคัญที่จะทำงานให้เสร็จ เลวีอาธานปัดหางขนาดใหญ่ของมันขณะว่ายพยายามต้านทานการโจมตีอะไรก็ตามเพิ่มเติมจากเมกาโลดอน มันชนเมกาโลดอนและหยุดมันในการรุกไล่ได้ ในขณะที่เลเวียธานยังคงว่ายออกไป มันก็จะรักษาพลังงานไว้ได้อย่างง่ายดาย ในทางกลับกัน เมกาโลดอนกำลังจะหมดแรงในไม่ช้า กลยุทธ์ของเลเวียธานได้ผล และมันยังคงว่ายต่อไปอย่างไม่รีบร้อน ในที่สุดเมกาโลดอนก็หมดแรง ว่ายน้ำด้วยความเร็วเดิมต่อไปไม่ได้ แต่ความเย่อหยิ่งตามสัญชาตญาณก็ไม่ยอมปล่อยวาง ในวิวัฒนาการของมัน มันไม่เคยจำเป็นต้องพัฒนาความสามารถในการหลบหนีเลย ไม่มีเหตุผลอะไรให้มันหนี เป็นเวลาหลายล้านปีแล้วที่ไม่เคยมีใครเทียบมันได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการแข่งขันระหว่างนักว่ายน้ำมาราธอน และนักว่ายน้ำระยะสั้น เลเวียธานยังคงเก็บพลังงานไว้อย่างชาญฉลาด ในขณะที่เมกาโลดอนหมดแรง แต่ยังคงไล่ตามอยู่ โดยช้าลงทุกครั้งที่มันสะบัดหาง จนถึงจุดที่มันไล่ล่าไม่ได้อีกต่อไป เมื่อรู้ว่าศัตรูหมดเรี่ยวแรง เลเวียธานก็หันไปหาเมกาโลดอน ด้วยความเร็วและความคล่องแคล่วที่เหนือกว่า มันอ้าขากรรไกรขนาดใหญ่ งับกระดูกสันหลังของเมกาโลดอน ยุติการต่อสู้และรับชัยชนะไป ผู้ท้าชิงเลเวียธานเป็นมือใหม่เมื่อเทียบกับเมกาโลดอนโบราณ แต่ก็เพราะวิวัฒนาการมันทำให้มั่นใจได้ถึงชัยชนะในที่สุด สิ่งนี้รับประกันฐานะนักล่าชั้นยอดของมัน และเป็นนักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก น่าเสียดายที่มันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ไม่สิ คงไม่มีศัตรูตัวใหญ่กว่าหรือเก่งกว่านี้อีกแล้ว โลกได้เริ่มเปลี่ยนไป ในไม่ช้าโลกก็เข้าสู่สภาวะเย็นลง ซึ่งจะทำให้เหยื่อหลักของเลเวียธานสูญพันธุ์ และเมื่อไม่มีแหล่งอาหารที่จะมาค้ำจุนสัตว์ร้ายตัวนี้ มันก็อยู่ต่อไปไม่ได้แต่สิ่งนี้นำไปสู่สัตว์กินเนื้อชนิดอื่น ซึ่งคล้ายกันเข้ามาแทนที่ วาฬเพชฌฆาต ซึ่งมีคุณลักษณะคล้ายคลึงกัน ในที่สุดก็เข้ามาแทนที่รุ่นก่อน จากนั้นเมกาโลดอนก็ยึดตำแหน่งกลับคืนมาโดยปริยาย เนื่องจากไม่มีผู้ที่ชนะมันได้ มันใช้กลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ต่อไป และด้วยแหล่งอาหารที่กว้างขึ้น ก็ทำให้มันอยู่รอดได้ยาวนาน แต่เมื่อน้ำทะเลเย็นลงอีก และตื้นขึ้นมากทั่วโลก เมกาโลดอนก็สืบพันธุ์ได้ยากขึ้น พื้นที่ตื้นที่เหมาะสม ซึ่งจำเป็นสำหรับเลี้ยงตัวอ่อนหายไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อไม่มีพื้นที่พวกนี้ เมกาโลดอนก็สูญพันธุ์ไปในที่สุด และเช่นเดียวกับคู่ต่อสู้ในอดีต ฉลามตัวเล็กๆชนิดอื่นๆ ก็ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในน้ำที่ตื้นกว่าได้ ทำให้มั่นใจได้ว่ากลุ่มนักล่าที่หลากหลายมากขึ้นจะยังคงครองทะเล